ค่ะ
ถามเรื่องดราม่า
ดราม่าไหนอะ
ให้กำลังใจ
เออที่แบบว่าที่ทริปล่าสุดแบบว่าค่า
น้องๆยังไงบ้าง
หิน
เที่ยวมันแพง
โอ้โหพี่จูดี้ไม่ได้ไปด้วยดิ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นด
ฮะ เห็นกระแสอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ดูว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงและที่สำคัญเนี่ยก็ไม่ได้คุยกับน้องๆด้วยดูไลน์ได้เลย
ำไม่ต้อง
ไลน์ล่าสุดก็คือคัลแลนโอนเงินมาให้ใช้ยังไม่ได้คุยกันเลย
อันนี้คือเล่าหรืออวด
อวดสิ คุยขิงไงไม่ได้คุยเราไม่ได้คุยเรื่องพวกนี้กันอยู่แล้วไม่ว่าจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพี่จูดี้ไปด้วยอ่ะทุกอย่างสะดวกสบายอยู่แล้ว
แล้วส่วนตัวเราคิดว่ามันสมเหตุสมผลไหมก็ดูแล้วนะ
พี่ยังไม่ได้ดู พี่มีงานทุกวันเลยพี่ไม่ดูเลยพี่กลับไปดูพี่เห็นแต่กระแสใน X ใช่ไหมฮะและก็ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนส่งมาให้เยอะแต่ว่ายังไม่ดูเดี๋ยวกลับไปดูแล้วเดี๋ยวบอก ว่ามันยังไงว่ามันสมเหตุสมผลไหม
หลายคนอยากให้พี่จูดี้ไปด้วยในทุกทริปเพราะว่าจัดการต่างๆได้
ไปช่วยดูแลน้อง
โอ้โหถ้ามีเวลาว่างตรงกันนะพี่อยากไปอยู่แล้วบางทีเจ้าแดนติดงานบางทีพี่จูดี้เองอะติดงาน เลยเธอทำให้ไปด้วยทุกทริปไม่ได้ถ้าเป็นไปได้อยากไปทุกทริปอยู่แล้วอยากแบบอยากมีซีนอยากมีแสงทุกทริปอยู่แล้วปะ
แล้วปกติแล้วพี่จูดี้ที่ไปด้วยไม่เคยเจอของแพงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใครจะกล้า ถามว่าใครจะกล้า
เพราะเราเป็นคนไทยอะเนาะ
ไม่ใช่คนไทยด้วยหน้าเนี่ย เดินมา100 เมตรก็รู้เลยว่าแรงมาก
แน่นอน
และดับเหวี่ยงแน่นอน
คือหนุ่มๆหายห่วงเลยถ้าพี่จูดี้ไปด้วย
หายห่วงใช่แล้วเราก็อยากไปกับน้องตลอดแหละได้ซีนได้แสงได้ทำงานอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะแต่พอได้ซีนได้แสงก็เนี่ยมารับงานเยอะๆก็บางทีไม่ได้ไปกับน้องแล้วบางทีความสนุกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นคนดูอยากจะเห็นพี่น้องสองคนอยู่ด้วยกันไม่อยากจะเห็นพี่ตลอดหรอก
เออ
ถูกไหม
พี่จูดี้พอเห็นอย่างเงี้ยเราเป็นห่วงน้องไหมว่าเฮ้ยพอเราไม่ไปเราห่วงไหม
พี่จูดี้เชื่อว่าน้องอ่ะไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรเนี่ยน้องมองบวกอยู่แล้วน้อง positive อยู่แล้วเพราะนั้นพี่จูดี้เพราะว่าน้องผ่านในทุกสถานการณ์อยู่แล้ว
ครับ
ใช่ครับสิ่งที่เกิดทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นบทเรียนเป็นสิ่งที่น้องต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้นเนาะ
แล้วอย่างเวลาไปกับแฟนๆเขามาต่อต้อนรับมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วฉากที่จะต้องดึงน้องไปอันนี้คืออยากจะยังไงคะ
ช่วงอ๋อตอนดึงใช่ไหมที่คลิปใน TikTok ใช่ไหมอันนั้นพี่มีงานต่อพี่ขึ้นเวทีต่อ ห่างจากนั้นนิดเดียวแล้วก็พี่มารถน้องไงฮะก็เลยต้องแบบว่านิดนึงเลยอย่างเงี้ยพี่ก็จะให้ space ว่าเฮ้ยถ้าพี่มีงานต่อถ้าน้องปกติน้องบอกว่าปกติน้องอยู่ตรงนั้นน่ะชั่วโมง2 ชั่วโมงอยู่แล้ว ในการออกมาในการเดินทางกลับจากถ่ายคลิปแล้วมาอยู่ที่สนามบินน่ะน้องออกมาเจอ1 ชั่วโมงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
พี่จูดี้แป๊บนึงพี่จูดี้เพิ่งมา
สดมาก
เรียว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 เราแบบเรียวเรียวเราแบบเรียวเรียวเออ
ไลฟ์สุดๆไปเลย ถึงไหนนะคะ
รับมือยังไงครับ
พี่ก็ต้องบอกเลยว่าพี่มีเวลาให้ตรงนี้นะแล้วพี่ขอก่อนเลยอย่างเงี้ยแต่พอขอเนี่ยน้องเกรงใจอยู่แล้วน้องเกรงใจแฟนๆแฟนๆมารออะไรอย่างเงี้ยครับน้องไม่มีทางเดินออกมาเองอยู่แล้วก็ต้องใช้ แรงขับเคลื่อนทางฟิสิกส์นิดนึงมาดึงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วน้องอยากอยู่ตรงนั้นให้นานที่สุดพี่จูดี้ก็อยากให้น้องเนี่ยอยู่ถ่ายรูปกับทุกคนให้ครบทุกคนอยู่แล้วค่ะแต่บางทีมันมีงานต่อฮะตัวพี่จูดี้มีงานต่อเองก็เลยไปลากน้องกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่จูดี้เมื่อกี้ย้อนไปนิดนึงที่เขาบอกว่าโอนตังค์ให้นี่ค่าอะไรแบบว่าเปย์เราเฉยๆให้เราช้อปปิ้งอย่างนี้เหรอ
ฮะ
เดี๋ยวนะผู้ชายเปย์
เอาดีๆเอาดี
ผู้ชายเปย์หรือคืออะไร
คือ
ก็ไปถ่ายคลิปมันก็มีค่าเรือค่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าค่าเรือมันแค่คนละนิดเดียวเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ค่าอาหารบางทีแบบว่าเขามัวไปเข้าน้ำแล้วเราจ่ายไปก่อนอย่างเงี้ยมันหลักไม่กี่ร้อยเขาก็บอกว่าเอามาให้หมดกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้ว่าเธออะไรอย่างเงี้ยเธอไม่แจ้งยอดจริงบอกก็มันก็กินอยู่ด้วยกันเลยอย่างเงี้ย
เขาก็เกรงใจพี่จูดี้ใช่ไหม
อันนี้ คือโอนมาให้ย้อนหลังที่แบบว่าเราไปจ่ายไปก่อน
ใช่ ใช่นางก็ถามบอกนางจะชอบถามว่าไม่จริงไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ประมาณอะไรไปรู้ได้ไงเท่าไหร่ถูกไหมเออนางบอกว่าไม่ได้ต้องเอามาฉันว่ามันต้องประมาณนี้มันหลักนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออ
แสดงว่ามันอันนี้คือความน่ารักของเขาที่เขาใจใส่เรามาก
ใช่ พอคลิปเสร็จปุ๊บต่างคนต่างน็อกคนละวันวันคนละวันตื่นขึ้นมาก็คือนั่นแหละบอกจูดี้เธอจ่ายไปบ้างตอบฉันมาอย่าโกหกอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดน้องถอยรถ
ๆอ่ะ
ฮะ
น้องถอยรถ
ให้แดนถอยรถให้แดนหรือยังไงหรือเรื่องจริงไหม
หรือว่าให้ตัวเอง
รถ
รถ
พี่รู้พร้อมทุกคนนะ
จริงเหรอที่น้องแดนโพสต์
ใช่ แล้วพี่ก็ไปให้กำลังใจบอกขับดีๆนะลูกขับให้แม่นอนดีๆพี่ไม่รู้รายละเอียดเลยก็คุยกับคันแรกล่าสุดพี่เอาโทรศัพท์มาทีคุยกับคันแรกล่าสุดก็คือวันจะกลับที่ตราด
เออเออเออ
ไม่ได้คุยเลยใช่ไม่ได้คุยใช่
อันนี้เป็นของขวัญอะไรเรารู้ไหม
คืออะไรอ่ะรถ
ไม่รู้
อืม
น้องแดนบอกว่าอะไร
บอกว่าพี่คัลแลนซื้อให้
คันแลนซื้อรถให้
อ๋อน่าจะประมาณนั้นแหละเดี๋ยวพี่ไปถามให้นะ
เออก็คือเป็นสายเปย์เลยเหรอคัลแลนสายเปย์อย่างนี้ได้เลยไหม
เดี๋ยวโพส ฮะ เปนะเปพี่อยู่เปพี่อยู่
กี่หลักแล้วคะที่เปย์พี่
ฮะ
กี่หลักแล้วพี่จูดี้7 8
ไม่บ้าไม่ขนาดนั้นก็น่ารักปกติเลยเขาน่ารักเขาน่ารัก
เขาไม่ได้เปย์เขาโอนมาคือเขาโอน
เขาโอนมา
เออแล้วตอนนี้ไม่ได้อัปเดตกับพี่แดนเลยเหรอคะช่วง
ไม่ได้อัปเดตเลยใช่น้องแดนเนี่ยงานยุ่งไหม
อ๋อเพราะ
ต้องเช็คคิวน้องแดนน่าจะงานเยอะใช่
กังวลเป็นห่วงน้องแดนออกฉายเดี่ยวออกงานบางทีอย่างเงี้ย
ใช่ไหม น้องแดนชอบพูดบอกว่าถ้ามีพี่จูดี้ไปด้วยก็จะแบบว่าสบายใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้า ก็ต้องแยกกันเดินใช่ไหมวันนี้พี่ก็ต้องมานี่อะไรอย่างเงี้ยสายเดี่ยวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยงานคู่บ้าง
เพราะว่าล่าสุดมีกระแสของพี่แดนนะคะ
และเอ็กด้วย
ใช่ค่ะพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยพูดเขาพูดนะคะว่าแบบไม่ให้เกียรติน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะในงาน
จริงเหรอเห็นแวบๆมีคนส่งให้ดูเหมือนกันแต่ว่าพี่จูดี้ไม่รู้ที่มาที่ไปไงมันต้องดูจากต้นจนจบถึงว่าทำไมเขาถึงพูด wording นี้ออกมาในจังหวะนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปดูก่อนเพราะพี่จูดี้ยังไม่ได้ดูทั้งหมดเลยอ่ะเพราะว่าถ้าคนที่อยู่ไลฟ์อยู่ก็จะเห็นใช่ไหมฮะว่าที่มาที่ไปก่อนจะมันเป็น
อืม อืม
wording คำนี้มันมาจากอะไร
อืม
ที่มาและที่ไปเป็นยังไงถ้าเราไม่รู้เราไปตัดสินไม่ได้เราไปจัดไม่ได้ตอนเนี้ย
แปลว่ากลับบ้านไปก็จะเคลียร์ทุกประเด็นข่าว
ใช่ ใช่เพิ่งรู้พร้อมกันเนี่ยเรื่องรถเราเห็นพร้อมกันแล้วก็เม้นแล้วก็เมื่อวานทำงานแล้วก็มีวันนี้อีกนั่นเห็นพร้อมกันทุกคนเลย
น้องแดน
จริงๆพี่จูดี้เชื่อมือว่าน้องรับได้รับมือได้ในการออกงานเดี่ยวคนเดียวโดยที่ไม่มีพี่จูดี้
ตาม
เหมือนเดิมคำตอบเหมือนเดิมสิ่งหนึ่งที่พี่เชื่อเวลาพี่ทำงานกับน้อง4คนแล้วเนี่ยพี่เชื่อในความที่ เอาตัวรอดของน้องแล้วก็มองโลกบวกของน้องซึ่งมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านได้หมดเลยไม่ว่าจะยากแค่ไหนพี่ว่าผ่านได้หมดพี่ค่อนข้างมั่นใจจากการที่สนิทก็ต้องบอกว่าพี่เป็นคนไทยที่ถ้าไม่นับ maya ที่เป็นผู้จัดการที่เป็นทุกคนดูแลพี่ก็สนิทที่สุดถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพี่รู้ว่าน้องๆผ่านได้นะคะ
ประมาณนี้ครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
จูดี้ถอยหลังนิดนึง
ถอย